ขอความร่วมมือนะครับ นะครับเชิญท่านสุรเชษฐ์ครับเอาเฉพาะตัดประเด็นอะไรว่ามาเลยนะครับเชิญนะ
ท่านประธานที่เคารพ ผมนายสุรเชษฐ์ แวอาแซ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ในส่วนของมาตรา สิบสอง คมนาคมเนี่ย ผมได้ ปรับลด นะครับ ภาพรวมของกระทรวงเนี่ยร้อยละแปด สำนักงานปลัด ร้อยละแปด ขนส่งทางบกร้อยละแปดทางหลวง ร้อยละสิบสองแล้วก็ทางหลวงชนบทร้อยละแปด เพราะฉะนั้นผมจะพูดภาพรวม ทีเดียวกันเลย นะครับ ท่านประธานครับกระทรวงนี้เนี่ยต้องถือว่าเป็นกระทรวง เศรษฐกิจและก็เป็นภารกิจที่สำคัญในการพัฒนาประเทศทีเดียว เพราะกระทรวงนี้มีภารกิจ ที่จะทำการขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นสินค้า หรือว่าจะเป็นคน นะครับ ที่จะพัฒนา ให้การขนส่งนั้นรวดเร็วปลอดภัย นะครับ แล้วก็เป็นที่ยอมรับ ของนานาประเทศ ทีนี้กระทรวงนี้เนี่ย ผมไม่แน่ใจว่าทางกรรมาธิการเนี่ยได้มีการ ตรวจสอบแล้วก็ได้มีการซักถามถึงภารกิจ และปัญหาในการที่ทำหน้าที่ ของ ผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เท่าที่ผมได้สังเกตกระทรวงคมนาคมเนี่ย ผู้บริหารเนี่ยไม่ค่อยได้ใส่ใจ กับ อำนาจหน้าที่ในความรับผิดชอบ โดยรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราเห็นได้ชัดก็คือ การออกใบ ขับขี่ อนุญาตให้ขับขี่รถเนี่ย นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรานี่ละหลวม นะครับใครก็สามารถที่จะออกได้แล้วก็ทำให้ความปลอดภัยในการใช้ท้องถนนเนี่ย เราจะเห็นได้ชัดเจนว่าอุบัติเหตุเนี่ยค่อนข้างที่สูงมาก ในประเทศของเรา เรื่องที่สองก็คือในเรื่องของ ยานพาหนะต่างๆละหลวมในเรื่องของการควบคุม การติดป้ายทะเบียน เราไม่สามารถที่จะแยกแยะได้ว่ารถผิดกฎหมายกับไม่ผิดกฎหมายเนี่ย นะครับ อย่างไรบ้าง และสิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ป้ายจราจรหรือป้ายบอกเส้นทางเนี่ย นะครับของเราเนี่ยถ้าพูดถึง ในด้านการพัฒนา ป้ายต่างๆเหล่านี้เนี่ยไม่สอดคล้องกับการที่เราจะเข้าสู่การ รองรับของความเป็นประชาคมอาเซียนหรือ เอ อี ซี เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยไม่ทราบว่าทางกรรมาธิการให้ความสำคัญอย่างไรบ้าง การใช้ภาษาไทยล้วนๆเนี่ย เพื่อนสมาชิก อีก แปดเก้า ประเทศเขาไม่ใช่อ่านออกครับ และขณะนี้ป้ายป้าย สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้บอกให้เขาได้รับทราบหรือว่าให้เขาได้อ่านหรือว่าให้เขาได้เข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราจะทำให้ ประชาคมเนี่ยมีความเข้าใจ ในการที่จะเข้ามาขับขี่ ยานพาหนะในประเทศของเราก็ต้องใช้เป็นภาษาสากล นะครับ อันนี้ผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตไว้นะครับ ส่วนที่สองก็คือในเรื่องของการก่อสร้างต่างๆทุกเส้นทางทุกภูมิภาคของประเทศไทย ก็คือละหลวมในเรื่องของการให้สัญญาณ นะครับ ว่าพื้นที่ใด มีการก่อสร้างลักษณะอย่างไร การขับขี่ยานพาหนะนั้นจะต้องระมัดระวังเรื่อง อะไรบ้าง ไม่เหมือนในประเทศเพื่อนบ้านนะครับ ที่เราไปพบเห็นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ประเทศเพื่อนบ้านที่ติดกับ ประเทศของเรา ที่ติดกับจังหวัดของผมเนี่ยคือประเทศมาเลเซีย เขาค่อนข้างที่จะเป็นระเบียบและกวดขันเข้มงวดนะครับ แม้กระทั่งรถบรรทุกเนี่ยจะต้อง ใช้ผ้าใบปกปิดมิดชิดไม่ให้ เศษหินเศษทรายเนี่ยต้องหล่นแต่ของเรานี่รู้สึกว่ามันจะ ไม่ปลอดภัยเลยถ้าหากว่าเรามีการสวนทางกันเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นภารกิจที่ทางคมนาคมจะต้องเข้มงวดและกวดขัน นะครับ ท่านประธานครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเกริ่นในพูดถึงภารกิจของกระทรวงคมนาคม ทีนี้ผมก็อยากจะ นำเรียนปรึกษากับทางคณะกรรมาธิการว่า ท่านคณะกรรมาธิการเนี่ยได้มีการ พิจารณา และมีการซักถามผู้บริหารที่รับผิดชอบของกระทรวงนี้เนี่ย นะครับในการใช้เม็ดเงิน ต่างๆว่ามันคุ้มค่ามันสอดคล้องกับการพัฒนาการคมนาคมในประเทศของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เราจะฟังจากบรรดาเพื่อนสมาชิกเนี่ยหลายหลายจังหวัดนะครับ ก็ล้วนแล้วก็มีปัญหาทั้งสิ้น เช่นเดียวกันนะครับ ในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสของผม ซึ่งเป็นจังหวัดชายแดน อีกไม่กี่ปีเราก็จะมีการเชื่อมโยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดนราธิวาสกับรัฐกลันตันของประเทศมาเลเซีย แต่ว่าในด้านการคมนาคมนั้น ในจังหวัดนราธิวาสเนี่ยยังมีจุดด้อย นะครับที่จะรองรับเนี่ยผมคิดว่ายังไม่ สมฐานะที่ประเทศ แนวหน้าของกลุ่มอาเซียนเนี่ยนะครับแต่ว่าด้านการคมนาคมแล้วเนี่ยยังมีจุดอ่อนและจุดด้อยอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางหนึ่งที่ผมอยากจะนำเรียนท่านประธานผ่านไปถึงคณะกรรมาธิการนะครับที่ได้มีการก่อสร้างแล้วมาหลายปีแต่ไม่สามารถที่จะใช้การได้นั่นก็คือเส้นทางเลี่ยงเมืองอำเภอสุไหงปาดี นะครับ เพียงแต่ว่าไปติดขัดตรงที่ไม่มีสะพานเชื่อมข้ามรางรถไฟเท่านั้น หลายปีแล้วครับ ผมก็ได้ตั้ง กระทู้หารือปรากฏว่าผลที่ตอบรับในการที่ให้คำตอบของกระทรวงนี้เนี่ยไม่ชัดเจนครับบอกว่าไม่มีงบประมาณบ้างบอกว่าความรับผิดชอบของการรถไฟบ้าง เพราะฉะนั้นผมอยากจะฝากไว้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางนราธิวาสสุไหงปาดีเนี่ย นะครับแล้วก็ได้มีการก่อสร้างเส้นทางนี้เนี่ยเป็นเส้นทางใหม่ที่จะเลี่ยงเมือง หรือเทศบาลสุไหงปาดีเนี่ยนะครับเพียงแต่ไปติดตรงที่สะพานข้ามรางรถไฟเท่านั้น แล้วก็ไม่มีงบประมาณให้ไปจัดสร้างจนถึงวันณวันนี้ นะครับทำให้เสียงบประมาณไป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 สร้างถนนสายนี้เนี่ยนะครับก็หลายกิโลเช่นเดียวกันแต่ไม่สามารถที่จะใช้การได้ก็อยากจะฝากไว้นะครับให้ทาง ทางหลวงเนี่ยไปเร่งรัด นะครับจะไปตกลงกันกับทางการรถไฟอย่างไรก็สุดแล้วแต่ให้ใช้ประโยชน์เส้นทางนี้ให้ได้ นะครับสอง ก็คือว่าปัญหาของทางหลวงชนบทที่พี่น้องประชาชนเนี่ยเรียกร้องกันมาแต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็คือว่าถนนรองจาก เ เส้นทางหลักนะครับที่ไปเข้าสู่หมู่บ้านเนี่ยนะครับนอกเหนือจากทางหลวงแล้วก็ไปเป็นทางหลวงชนบท แต่ในพื้นที่ของผมส่วนใหญ่ ปรากฏว่าเส้นรองเหล่านี้เนี่ยไปถ่ายโอนให้กับ องค์การบริหารส่วนจังหวัด แล้วก็กำลังงบประมาณของอบจก็ไม่สามารถที่จะไปซ่อมแซมได้นะครับผมเนี่ยได้หารือมาเกือบทุกสัปดาห์ครับ เส้นทางในพื้นที่เขตเลือกตั้งของผมนั้นส่วนใหญ่พูดได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ปรากฏว่าไปถ่ายโอนให้กับอบจและอบจก็ไม่มีงบซ่อม แล้วก็เป็นเส้นทางที่สำคัญอยู่ด้วย นะครับ ก็มีหลายเส้นทางนะครับก็อยากจะฝากไว้อย่างน้อยที่สุดถ้าหากว่า นะครับรัฐบาล ได้ ให้ ความช่วยเหลืออนุเคราะห์นะครับงบประมาณในการไปซ่อมแซมเนี่ยนะครับก็มีผมจะยกตัวอย่าง นะครับ
เดี๋ยวเอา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 ประเด็นเราก่อนได้ไหมครับไอ้ฝากเดี๋ยวค่อยฝาก เอาประเด็นตัดก่อนนะฮะ
ก็อย่างน้อยที่สุดก็คือว่า ได้ผ่าน คณะกรรมาธิการอาจจะเป็นข้อสังเกตไว้ให้กับทาง รัฐบาลสักนิดหนึ่งก็ยังดีครับ
ใช่เพราะ เพราะกรรมาธิการเดี๋ยวผ่านวาระสามท่านก็หมดหน้าที่แล้ว นะ เอาเอาตัดก่อนแล้วก็ค่อยฝากทีหลังนะครับ
ก็อย่างน้อยฝากท่านประธานเนี่ยผ่านไปถึงรัฐบาลไปเลย
ครับถ้าฝากผมผมจะฝากท่านมทสามนั่งอยู่แน่นะครับ เชิญนะ
ครับ เเส้นทางที่ผมขอกล่าวนิดหนึ่งก็คือว่า ในเขตเลือกตั้งของผมเนี่ยมันมีสามอำเภออำเภอแว้งอำเภอสุไหงโกลกอำเภอสุไหงปดีนะครับทุกอำเภอครับ เป็นเส้นทางที่มีปัญหาในการ ในการ สัญจร นะครับแล้วก็ เส้นทางที่มีความชำรุดที่แทบจะบอกแทบจะบอกได้ว่าใช้การไม่ได้เนี่ยนะครับ ทั้งสามอำเภอเลย นะครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะฝากไว้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง สาย บ้านสามแยกเตอมายูนะครับ ตำบลเอราวัณอำเภอแว้ง สองสายหูแตมาแจ ไปบ้านจะแบปะตำบลกาวะสุไหงปดี สายต้นไม้สูงไปบ้านควรสุไหงปดีไปยังบ้านตระตำบลปาเสมัดอำเภอสุไหงโกลก บ้านกัวลาศิราไปบ้านกูใบแกตำบลปูโยอำเภอสุไหงโกลก นะครับสุดท้ายก็คือสายนิคมแว้งไปเขาสามสิบตำบลละจูดอำเภอแว้ง เนี่ย สายดังกล่าวที่ผมได้อ่านไว้เนี่ยเป็นเส้นทางที่ใช้ที่มีเนื้อที่และก็ ระยะทางนะครับค่อนข้างที่จะยาว นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะมอบหมายให้กับทางอบจนั้นแน่นอนครับ ทางอบจก็ได้ปฏิเสธแล้วว่าไม่มีงบประมาณในการที่จะไปซ่อมอย่าว่าแต่สร้างเลยครับซ่อมก็ยังไม่มีงบเลย อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ผมอยากจะฝากเป็นข้อสังเกตอีกเรื่องหนึ่งก็คือการรถไฟแห่งประเทศไทย นะครับ คือ ที่สุไหงโกลกเนี่ยเป็น อำเภอชายแดนแล้วก็เป็นเส้นทางรถไฟที่ยาวที่สุดนะครับของประเทศไทย นะครับ ระหว่างกรุงเทพไปสถานีสุไหงโกลกซึ่งเป็นสถานีสุดท้ายและก็อยู่ในตัวเมืองเทศบาลเมืองสุไหงโกลก ผลปรากฏก็คือว่าเส้นทางรถไฟเนี่ยจะต้องผ่านเมืองมีจุดตัดที่พี่น้องประชาชนจะต้องใช้สัญจรเนี่ย ที่สำคัญสำคัญนะครับแล้วก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง นะครับสิ่งที่ผมเรียกร้องก็คือว่าอยากจะให้ การรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ย ไปสร้างสัญญาณหรือว่าจุดข้ามเนี่ยให้มันมีสิ่งกีดขวางนะครับช่วงที่รถไฟ มาถึงเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีสามจุดด้วยกันก็คือบ้านสรายอนี่สำคัญ นะครับเพิ่งไม่กี่วันมาเนี่ยนักท่องเที่ยวจากมาเลเซียนะครับขับรถข้ามรางรถไฟจังหวะพอดีรถไฟเขาก็มาแล้วก็เส้นทางตรงนี้มันเป็นเส้นทางโค้ง นะครับก็ไม่สามารถที่จะ หยุด เบรกตรงนี้ได้ก็เกิดอุบัติเหตุ นะครับก็เกิดความเสียหายเกิดการสูญเสียนะครับมากมายและก็ตรงนี้ก็เกิดบ่อยครั้งจุดที่สองซึ่งอยู่ในตัวเมืองก็คือจุดเสาสัญญาณ จุดที่สามก็คือจุดแยกสวทในเขตเมืองตำบลเอ่อเขตเมืองเขตเทศบาลเมืองสุไหงโกลกนะครับอันนี้ก็อยากจะฝากผ่านท่านประธานไปถึงการรถไฟช่วยเร่งรัดแก้ปัญหาในเรื่องของการที่จะ ทำสัญญาณหรือว่าสิ่งขีดกั้นนะครับเพราะว่า จุดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันเกิดอันตรายนะครับแล้วก็เกิดการสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องและนักท่องเที่ยวมามากแล้ว นะครับสุดท้าย สิ่งที่อยากจะฝากอันนี้ก็ขอฝากท่านประธานฝากไปถึงกรรมาธิการเผื่อว่าจะเป็นข้อสังเกตให้กับพี่น้องที่อยู่ในความทุกข์ยากโดยเฉพาะอย่างยิ่งสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ คืออย่างนี้ครับท่านประธานครับนราธิวาสเนี่ยมีสายการบินที่บิน ซึ่งจะมีบินทุกวันนะครับ จากนราธิวาสมากรุงเทพ แต่วันละเที่ยว นะครับ วันละเที่ยวบินเท่านั้นโดยสายการบินแอร์เอเชีย เมื่อก่อนนี่มีสองเที่ยวหลังจากน้ำท่วมที่ดอนเมืองก็ได้ยกเลิกไปจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีการบิน ต่อนะครับแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ย นะครับบอกเลยว่าทุกวันครับ มีผู้โดยสารใช้บริการเนี่ยเกือบเต็มทุกวัน แม้กระทั่งวันนี้ เมื่อวานนี้ผมได้จองให้กับเพื่อนปรากฏว่าวันนี้เต็ม นะครับไม่สามารถที่จะไปสำรองได้ เพราะว่าผู้โดยสารทุกคน confirm หมดแล้วว่าวันนี้เขาเดินทางหมด นี่คือสภาพข้อเท็จจริง แต่ว่ามันเป็นเที่ยวเดียวนะครับแล้วก็การเดินทางนั้นถ้าหากว่าเป็นเวลาค่ำคืนเนี่ยนะครับจากหาดใหญ่ถ้าใช้บริการที่หาดใหญ่เนี่ยจะข้ามไปถึงนราธิวาสจะต้องผ่านปัตตานีนะครับเส้นทางเหล่านี้เนี่ยจะบอกได้ว่ามันก็ไม่ค่อยจะปลอดภัยนักเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้นิยมไปใช้การบริการสายการบินแต่ว่าปรากฏว่าสายการบินมีวันละเที่ยว นะครับและผู้โดยสารจะใช้บริการเนี่ยมีจำนวนมากไม่ใช่เฉพาะแต่พี่น้องที่อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดเท่านั้นคือนราธิวาสยะลาและปัตตานีก็มีนักท่องเที่ยวจากประเทศมาเลเซีย เมื่อก่อนตอนที่มีสองเที่ยวเนี่ยเขาก็มาเที่ยวไปถึงภูเก็ตเขาไปเที่ยวไปถึงนราธิวาสเชียงใหม่ แต่วันนี้ ไม่สามารถที่จะใช้บริการได้และก็จะต้องจองกันเนี่ยนะครับก็ไม่ไม่สามารถที่จะจองได้ชัดเจนว่าจะได้วันไหนตามตามความต้องการหรือไม่ก็อยากจะฝากว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะให้รัฐบาลเนี่ยช่วยสนับสนุนเพิ่มเที่ยวบินให้กับจังหวัดนราธิวาสนะครับจะเป็นสายการบินไทยหรือสายการบินใดก็สุดแล้วแต่เพิ่มอีกสักหนึ่งเที่ยวนะครับผมคิดว่าตรงนี้ก็จะเป็นที่พึงพอใจของพี่น้องประชาชนและก็ผู้ใช้บริการเนี่ยนะครับอย่างมาก ก็ตรงนี้เองผมคิดว่าพี่น้องประชาชนที่ฟังที่ผมได้อภิปรายและก็ได้ขอสิ่งสุดท้ายตรงนี้ผ่านท่านประธานผ่านท่านคณะกรรมาธิการไปถึง นายกรัฐมนตรีและรัฐบาลเนี่ยถ้าหากว่าทำได้พี่น้องประชาชนนราธิวาสจะขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับขอบคุณครับ